วันหนึ่งมีนักเรียน3คน นั่งเล่นอยู่สนามโรงเรียน ณ เวลาใกล้เลิกเรียน ทันใดนั้นมีเสียงประกาศจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ เนื่องในวันคริสต์มาสโรงเรียนของเราได้มีการจัดการแข่งขันประกวดโมเดลต้นคริสต์มาส จึงขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนได้มาเข้าร่วมแข่งขันส่งประกวดโมเดลต้นคริสต์มาส สามารถมาดูรายละเอียดได้ที่ห้องหมวดภาษาต่างประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนกลุ่มนี้จึงตกลงกันว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ มีเด็กคนหนึ่งได้เหลือบไปเห็นขยะเกลื่อนกลาดอยู่เต็มสนามจึงชี้ให้เพื่อนๆดู เพื่อนคนหนึ่งจึงเกิดความคิดและแจ้งกับเพื่อนๆว่าเรามาทำต้นคริสต์มาสจากขยะพวกนี้กันดีไหม เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน และเก็บขยะช่วยเหลือสังคมไปด้วยทุกคนเห็นด้วยกับเพื่อน และคิดว่าเป็นความคิดที่ดีมาก วันหยุดทุกคนจึงนัดกันไปเก็บขยะ ขวดน้ำ ถุงพลาสติก ในโรงเรียน และตามชุมชน ทุกคนช่วยกันสร้างต้นคริสต์มาสจากขยะ และตั้งชื่อทีมว่า ทีม Y2K เสร็จแล้ว วันจันทร์ ทุกคนแบกต้นคริสต์มาสต้นนี้ไปส่งครู แล้วรอประกาศผลในวันคริสต์มาส ทีมที่ชนะ คือ ทีม Y2K